สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปดู skill การอวยของอีย่าอาชีกันนะคะอีย่าอาชีนี่โอ้โหถ้ารถโดยสารก็ยังอวยได้สุดลิ่มทิ่มประตูจริงๆค่ะไปฟังกันก่อนค่ะ
ความลับเปิดเผยนะคะ เรื่องราวที่ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะมีเรื่องราวนะคะ ออกมานะคะ แฉนะคะ แฉด้วย พี่น้องกันเองนะคะ FC นะคะพี่น้องกันเองเนาะนะคะ ก็ เห็นน้าตอออกมาพูดนะคะ ก็ย่าก็คิดว่าใช่เหมือนน้าตอพูดจริงนะคะ เพราะว่ามันเป็นมาแบบนั้นนะคะ เหมือนน้าตอพูดจริงนะคะน้าตอพูดความจริงนะคะ ก็เรื่องราวที่น้าตอพูดนั้นคือความจริงนะคะย่าฟังดูแล้วเนาะนะคะพูดความจริงอีกนะคะ พี่อีกคนนึงนะคะ FC พี่อีกคนหนึ่งนะคะ ทำบุญนะทำบุญเร่งทำบุญกฐิน ทำบุญกฐินนะคะ ให้ถึง9วัดนะคะทำบุญนะคะ เพื่อจะทำบุญต่อยอดกฐินทำบุญกฐินนะคะ นี่แหละเนาะนะคะ อยู่กับ ในที่สุดนะคะน้าตอก็พูดออกมาว่า ระหว่างพี่สองคนนะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ในที่สุดก็ความดีของป้าแตนก็ชนะนะคะ ชนะ นะคะชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความดีของป้านะคะ ชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ น้องก็ยังออกมายอมรับเลยนะคะ ว่าความดีของป้า นะคะ ป้าให้โอกาสนะคะ ป้าให้โอกาสจริงๆ อยากให้โอกาสย่าก็เหมือนกัน นะคะ ให้โอกาสพวกเรานะคะ ได้ทำมา ค้าขายนะคะทำอยู่ทำมาหากินนะคะ ค้าขายขายของออนไลน์นะคะ นี่แหละคือลุงป้านะคะที่ มีแต่น้ำใจให้นะคะ ให้เนาะนะคะ ในที่สุดก็พูดแบบนั้นเนาะนะคะ เพราะว่ามันก็ เผยแล้วกำลังตอนนี้นะคะ คลิปน้าตอก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ แต่ย่าที่ย่าฟังนะคะ ก็ใช่เหมือนน้าตอพูดจริง ๆนะคะ จริงๆเลยนะคะ เนาะนะคะ จริง ๆเลยนะคะ ถ้าเราฐานะนะคะ เราอยู่ที่กกอกนะคะ อยู่ด้วยกัน อยู่ที่กกอกด้วยกันเนาะเมื่อก่อนนะคะย่าก็อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ย่าก็ ไม่ได้อยู่ ก็ตอนนั้นเนาะเราก็อยู่ด้วยกันอยู่บ้านป้าแตนทำอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกัน แต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่านาโตไปนู่น หรือว่าอยู่ไหนนะคะ แต่ว่า ในที่สุดนะคะนาโตก็ได้พูดออกมาแล้วว่า ความดีนะพี่สองคนนะไม่เท่าป้าแตนนะคะป้าแตน นะคะป้าแตนดีจริง ๆนะคะ ป้าแตนให้โอกาสนะคะ น้องๆ แต่ว่า คือนั่นแหละนะคะป้าแตนก็ต้อง ได้ เดินทางไป อยู่กับลุงที่จำปาดงนะคะ
ต้องบอกว่าจริงๆดิฉันชื่นชมนะคะ ชื่นชมคนพวกนี้ว่าทุกที่ทุกสถานการณ์ สามารถนั่งทำไลฟ์ทำคลิปทำอะไรแล้วก็อวยกันได้ทุกสถานการณ์จริงๆค่ะ จะสังเกตว่าคนอื่นจะบอกว่าดิฉันนั่งอยู่แต่ในรูอยู่แต่ตรงนี้ไม่ดิฉัน อาย คือไม่สามารถที่จะถือกล้องเดินไปทางไหนๆแล้วก็พูดไปเรื่อยๆออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่เนี่ยเขาไม่ค่อยทำกันนะคะยูทูบเบอร์ส่วนมากเขาจะทำงานในสตูดิโอของเขาจัดคอนเทนต์จัดอะไรในสตูดิโอของเขา แต่การที่ ไปร้านอาหารก็ไปนั่งพูด มันกวนคนอื่นเขาเข้าใจไหมคะ แต่คนพวกนี้เขากลายเป็นเรื่องปกติ ทุกพื้นที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของกูกูสามารถที่จะนั่งพูดนั่ง fierce นั่งอะไรใส่ใครยังไงก็ได้นั่งแสดงมัน ดิฉันทำไม่ได้ ทำไม่เป็นจริงๆแต่เนี่ยต้องบอกว่าย่าอาชีพบอกว่าย่าคนบ้านๆไม่บ้านเลยนะคะ นี่ขนาดใช้เวลาที่นั่งรอจะขึ้นรถโดยสารประจำทางกลับไปที่ดงดอกเนี่ยย่ายังได้1คลิป แล้วพอลงรถนะคะ จากนี่ไปลงรถที่บ้านม่วง โทรตามให้พวกนั้นมารับ ได้อีก1คลิประหว่างขึ้นอยู่บนรถได้อีก1คลิปเดินทางเนี่ยได้3คลิปโคตรเก่งเลยอะ แล้วก็ทุกคลิปก็จะวนๆอวยๆไปอย่างเงี้ยอันนี้พูดถึงน้าตอ ว่าน้าตอพูดถูกที่ว่า พี่สาวที่ดีที่สุด ก็คือป้าแตนป้าแตนเนี่ยโอ้ยเป็นพี่สาวที่ดีมากเผื่อแผ่ให้โอกาสคนทุกคนทำบุญใจบุญสุนทานเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วดูไม่ได้เลย ต้องถามว่าณตอไหนคะมันมี2ตอนะคะ มันมีอยู่2ตอนะคะ มีตอแหลกับตอหลด <laughs> ตกลงนะตอไหนที่พูดถึงเนี่ยนะตอไหนเขาบอกว่าเนี่ยน้าตอก็รู้ดีอยู่แล้วว่า ป้าเขาเป็นคนอย่างไรเขาเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้โอกาสให้การให้งานกับทุกๆคน เดี๋ยวดิฉันจะเอาภาพภาพหนึ่งมาให้ดูในตอนที่น้าสองตออีเถิกและก็อีย่าชิยังอยู่ด้วยกันนะคะ2 ปีก่อนยังรักใคร่กลมเกลียวอยู่ด้วยกันทั้ง4คนอยู่ด้วยกัน แต่พอ1 ปีถัดมาเราจะเห็นว่าภาพที่มีอีเถิกกับย่าชิจะเหลือแค่อีเถิกกับย่าชิ2คนน้าสองตอถูกถีบออกจากเฟรมแล้ว ถ้าเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้โอกาสทุกคน ทำไมคนอื่นได้รับโอกาสจากเขาแต่พ่อแม่พี่น้องตาชาญยายสมควร นรินทร์ ตาย หรือฝนไม่ได้โอกาสจากเขาเลย ฝนไปทำงานด้วยถูกไล่ออกมา ต่ายเคยไปถ่ายคลิปไปมาหาสู่ไปบ้านทุกวันถูกไล่ออกมานรินทร์เคยเตรียมสตูดิโอจะไว้ทำเงินให้ถูกไล่ออกมาตาชาญเคยไปอยู่ดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านเฝ้าหลานทั้งหลายถูกไล่ออกมา เขาให้โอกาสคนจริงเหรอคะเขาอาจจะให้โอกาสแต่คนอื่นที่ ยอมให้เขาเหยียบอยู่บนหัว ให้โอกาสกับคนที่เขาเลือกจะให้โอกาสเท่านั้นว่ามีผลประโยชน์กับเขาแต่ครอบครัวเขาไม่เอาเลย วันนี้เห็นได้ชัดว่าให้โอกาสไอ้นักตอทั้งหลายตอเนี่ยนะคะ ทั้งตอหลดทั้งตอแหลทั้งตอนั่นตอนี่ทั้งหลายที่ว่าไปพัวพันไปอยู่ไปได้รับโอกาสเนี่ยชื่นชมว่าโอ้โหพี่คนนี้เป็นคนดีเนี่ย ตอนนี้ได้อยู่รับโอกาสไหมคะ ตอนหนึ่งเนี่ยตอนเขาเปิดขายครีมใหม่ๆ ถูกบังคับให้ตัดครีม100 กระปุก100 กระปุกเนี่ย ก็ 50,000 แล้วนะคะ100 กระปุกนี่ก็ 50,000 ตัดมาเลยเอาเขา 50,000 ไปเขาเอามา100 กระปุกแล้วต้องมาทยอยขายปลีกเอาเอง ตัดไปรอบแรกแล้วบังคับรอบสองอีก ก็ช่วยทุกอย่างก็ยังอยู่ไม่ได้ แล้วพอออกมาเป็นยังไงโดน FC ของพี่สาวที่แสนดีนี่ด่ายับเยินไม่ว่าจะเป็นตาชาญยายสมควรจะตอไหนตอไหนโดนหมดค่ะ นี่แหละคะคนดีให้โอกาสทุกคน จะมีแต่คนที่ต้องยอมทนเรีย อย่างย่าชิเนี่ยอยากจะได้แต่โอกาสเพราะฉะนั้นจะยอมทุกอย่างก็จะอยู่ได้เพื่อนรักเขาแต่ก่อนเขาไม่เคยเป็นเพื่อนรักมาคุกคีตีโมงกับย่าชีเลยนะ แต่ตอนนี้กลายเป็นคนที่เขาเคารพนับถือเป็นญาติผู้ใหญ่ เพื่อนรักเขาอย่างยายลองยายถอนอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้ มันแปลกไหมล่ะคะให้โอกาสแต่คนนอกคนที่ไม่รู้สันดานเข้ามาก่อน แต่คนที่รู้นิสัยสันดานเขาดี กระเด็นหมดทุกตัว เพราะอะไร ย่าชี้ตอบตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวเอารูปให้ดูค่ะเป็นพยานหลักฐานนะคะ นี่ค่ะจำได้ไหมคะนั่งไปในรถกัน4 คนเป็นรถของน้าตอชาย คนที่อยู่ข้างๆเราเห็นมือขาวๆคือน้าตอหญิงทุกคนกำลังถ่ายคลิปทำคลิปกันอยู่เลยค่ะ ทั้ง4ช่องทุกคนเนี่ยนะคะข้างหลังก็คือย่าชิข้างๆก็คืออีเถิก วันนั้น 21 กันยาปี 21 อยู่กันครบถ้วนทั้ง4คน อีเถิกให้โอกาสทั้งหมดทั้งสองนะต่ออุ้ยสนุกสนานกันกำลังด่าสาวิตรีอุ้ยเรียก10 ล้าน 3 แสนกูละงึดหลายกูละงึดหลายหัวล้อหัวไข้กันถากถางสาวิตรีอย่างนู้นอย่างนี้อุ้ยมันอิจฉาแล้วสิเนี่ยมันอยากจะเอาให้ไม่มีฝาบ้านนี่ถ้าไปออกรถใหญ่นี่นะมันจะเรียกเยอะกว่านี้อีกถ้าไม่อยากให้มันเรียกเยอะต้องไปออกรถจักรยานคิกคักคิกคักคิกคักกันโอ้โหให้โอกาสกันใหญ่ และตรงนี้เป็นยังไงตอนนี้เป็นอย่างไร ปี 21 อยู่กันครบให้โอกาสครบน้องๆหมดปี 22 ถีบออกมากระเด็นออกมาทีละคนสองคนทีละคนสองคนหายหัวหมดค่ะ หายหัวหมดครอบครัวราโพทั้งหมดถูกอีเถิกถีบเรียบ อีเถิกกับบริวารอีเถิกถีบออกมาจาก79หมู่2เรียบปุ๊ด ตาชาญไปอยู่เป็นขี้ข้า พอหมดประโยชน์เขาย้ายไปทางนู้นแล้วถีบทิ้งเรียบวุด นี่แหละคะคนให้โอกาส คุณคิดว่าไอ้สองน้าตอเนี่ยยังจะมีโอกาสที่ไปรับโอกาสจากไอ้พวยได้อีกไหมถูกเขาถีบมาสักขนาดนั้น เพราะพอโดนเขาถีบออกมาก็ออกมาด่าเขายับเยิน ยังจะมีโอกาสให้สองน้าตอไหมคะ